สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็กลับมาที่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมอีกหนึ่งบล็อกนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ ปี 2526 นะครับผม รุ่นที่นำมาให้ชมวันนี้จะเป็นบล็อกกษาปณ์นะครับผม บล็อกกษาปณ์หู2ขีดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำบล็อกกษาปณ์ไปแล้วนะครับ1บล็อกก็คือเป็นบล็อกกษาปณ์นอหนูนะครับผมก็คือตรงบริเวณพระครูวิสัยโสพลนะครับ ตรงนอเนนนี้จะเป็นนอหนูบล็อกนั้นจะท็อปสุดหายากสุดนะครับผมในบล็อกกษาปณ์ ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็นบล็อกกษาปณ์ แล้วก็หู2ขีดนะครับผมหู2ขีดก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับ นะครับ หู2ขีดนะครับ จะมี2ขีดบริเวณใต้หูของพระอาจารย์ทิมนะครับ นี่ครับ จุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมไม่บวมนะครับผม ใบหน้าคมชัดนะครับผมบล็อกกษาปณ์นี่จะมีความคมชัด นะครับ กรอบตัวอักขระ คมชัดตัวอักษรเป็นแท่งนะครับผม แล้วก็บริเวณตรงสังคตินะครับ จะมีเส้นขีด3เส้นทะแยงทะแยงขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม เหรียญที่ชุบนิกเกิลก็จะเงาเงา บางทีจะสะท้อนแสงยากส่องยากนิดนึงนะครับผม อันนี้ลายกระหนกคมชัดนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่ง บริเวณเข่าทางด้านขวามือของเรานะครับ หรือทางด้านซ้ายของหลวงปู่เนี่ยก็ บริเวณเข่าจะแตกแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม จะสังเกตว่ามีเส้นแตกนะครับ <coughs> เลื่อนมาที่เข่าด้านขวามือ หรือว่าด้านซ้ายของเราจะมีเป็นเหมือนจุดนะครับ จุดเนื้อเกินบริเวณเข่านะครับเนี่ยครับ จุด นะครับเป็นเหมือนเม็ดเกินนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านซ้ายมือก็ตรงบริเวณหอหีบครับ นะครับหอหีบก็จะมีเนื้อเกินอยู่ ด้านล่างนะครับผม ก็คือจุดที่ใช้ดูพิจารณาก็คือนี่ครับ ใต้หอหีบ มีเนื้อเกินนะครับผม บนเข่าทางด้านซ้ายมือเราเนี่ย จะมีเป็นเหมือนเม็ด เนื้อเกินแบบนี้นะครับผม แล้วก็เข่าทางด้านขวามือเราก็จะมีเส้นแตกนะครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยของเหรียญครับผม สังเกตได้ว่าจะมีเส้นสาดกระจายจากการปั๊มอยู่โดยทั่วนะครับ นะครับ บริเวณสังกติมีเส้นขีด3ขีดนะครับผมทะแยง นะครับ พลิกมาทางด้านหลังนะครับผม หู2ขีดนี่ครับ ก็จะเป็นเส้นขีดคมๆบริเวณใต้หูพระอาจารย์ทิมนะครับผม จดจำใบหน้าของพระอาจารย์นะครับ นี่ครับ แล้วก็บริเวณศีรษะของพระอาจารย์ทิมจะมีลักษณะขรุขระนะครับผมรุ่นนี้ บล็อกนี้นะครับผมบล็อกกระสาบหู2ขีดเห็นไหมครับ ศีรษะของพระอาจารย์ทิมจะมีความเป็นหลุมนะครับผมขรุขระแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เรียบนะครับผม ตัวอักษรคมชัดนะครับ เส้นสาดกระจาย นี่ครับ เส้นสาดกระจายและเส้นเสี้ยนก็ ตะแคงดูได้นะครับผม ริ้วจีวรคมชัดนะครับ บริเวณร่องจีวรตรงนี้ครับ จะมีเส้นขีดลงมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ มีเส้นขีดลงมานิดหนึ่งนะครับผม รูเจาะหูปิ้นๆนะครับ ดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับผมตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ เส้นขีดใต้หูคมๆนะครับผม ศีรษะของพระอาจารย์ทิม มีลักษณะขรุขระนะครับ เป็นหลุม แล้วก็ขอบตัดก็จะเป็นตัดและฉีกหรือตัดและหักเหมือนเดิมนะครับ แต่จดจำบริเวณทางด้านขวามือนี้ไว้นิดนึงนะครับ ขอบตัดตรงบริเวณนี้จะนูนขึ้นมานะครับ จะมีร่องหนึ่งที่นูนขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่จะนูนขึ้นมานะครับผมบริเวณช่วงประมาณนี้นะครับ นี่ครับไม่ต้องลงกล้องก็จะสังเกตเห็นว่านูนขึ้นมานะครับ เป็นร่องฟันตัดที่นูน นี่ครับ ส่วนราคาเช่าบูชารุ่นนี้ถ้าเป็นบล็อกกระสาบหู2ขีดเนี่ยแล้วแต่สภาพแล้วก็ความคมชัดก็จะอยู่ตั้งแต่ 2,000 2,500 จนถึง 3,000 ขึ้นไปนะครับผมแล้วแต่สภาพนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็นปี 26 นะครับผม บล็อกกระสาบหู2ขีดนะครับ นี่ครับยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับผมถ้าผมได้บล็อกอื่นมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพิ่มเติมนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ